ค่ะชื่อเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจค่ะเป็นนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยค่ะ ก็กีฬาโอลิมปิกก็เป็นกีฬาที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะไปค่ะถ้าเป็นนักกีฬาทุกคนอยากจะไปเพราะว่ามันเป็นกีฬามหกรรมที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็4 ปีมีครั้งทุกคนรอคอยแล้วหนูก็รอคอยว่าสักวันหนึ่งหนูจะได้ไปแล้ววันนี้หนู ได้เป็นตัวแทนคนไทยหนูก็ดีใจมากค่ะมัน เหนื่อยมากค่ะกว่าจะคัดตัวได้แล้วก็เป็นตัวแทนไปได้ไปแข่งค่ะ ก็ฝึกซ้อมหนักมากค่ะจันทร์พุธศุกร์ก็ซ้อม3 เวลาค่ะ27 กรกฎาคมค่ะหนูก็ไปเก็บตัวที่เกาหลีใต้ค่ะ31 กรกฎาคมหนูไปเก็บตัวที่อังกฤษแล้วก็เข้าหมู่บ้านไปบราซิลค่ะ โอลิมปิกเกมครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของหนูหนูคิดว่ากีฬาต่อสู้แบบเทควันโดเนี่ยค่ะนักกีฬาทุกคนค่ะส่วนใหญ่ไปได้แค่ครั้งเดียวซึ่งครั้งนี้หนูได้ไปหนูก็อยากจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ก็อยากให้คนไทยทุกคนนะคะช่วยเชียร์แล้วก็ส่งกำลังใจมาเชียร์ทัพนักกีฬาไทยด้วยนะคะพวกหนูก็กำลังตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็อยากทำผลงานให้ดีที่สุดค่ะ
กกท.อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย